ดีครับดูอีกข้างหนึ่งนะครับเมื่อกี้นี้ข้างซ้ายคราวนี้ผมจะตัดให้ดูข้างขวาเมื่อกี้ข้างขวาเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูข้างซ้ายนะครับ ดูนะครับ วิธีตัดของช่างอ้อนคือใช้หวีกลมแบบนี้ แล้วก็ดันขึ้นไป ดันขึ้นไปอย่างนี้ครับปึ๊บ เอามันเหน็บไว้ วิธีแบ่งผมของช่างอ้อนนี่รู้สึกจะง่ายๆนิดเดียวไม่ต้องใช้กิ๊บ นี่เราก็จะมุมหน้าผาก ดูนะครับ ชาวเน็ตเขาถามมาว่าช่างอ้อนทำให้ดูหน่อยดูให้ดูชัดๆเลยนะครับ การแบ่งผมทำอย่างนี้ปึ๊ด คือให้ดูตรงมุมหน้าผาก นี่ให้มันได้ฉากอย่างนี้ครับ ครับนี่ พอเราได้ฉากปุ๊บ เราก็หวีลงมา หวีลงมาอย่างนี้ แล้วเราก็เอาเบอร์สอง เนี่ยสวมกับฟันปัตเตอร์เลียนอย่างนี้ แล้วก็ไถไปเลยหนึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียนอย่างนี้ นี่เขาเรียกว่าเหน็บในเหน็บในกันเหลี่ยม ครับ ไถขึ้นไปอย่างนี้ตกช่วงนี้ก็ให้อยู่หลังใบหูอย่างนี้นี่ ก็ง่ายนิดเดียวครับนี่ โทษนะครับนี่มาดูฝั่งนี้ ปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้ครับนี่ใช้เบอร์สองเนี่ยไถขึ้นไปไถขึ้นไป ไถขึ้นไปอย่างนี้ครับ นี่พอเราได้ตรงนี้เผินหน้าขึ้นไป แล้วตรงนี้หนึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียนตรงนี้แล้วก็เอาหวีใหญ่มาเก็บ นี่ครับหวีใหญ่ หวีใหญ่แล้วก็เก็บขอบมันนิดนึงอย่างนี้ นี่ เก็บขอบมันอย่างนี้เบาๆตรงไหนมันไม่มีสามมิติเราจะพยายามทำให้ได้สามมิติสามมิติคือนวลนวล ขาวกลมกลืนขาวนวลดำกลมกลืนนี่เขาเรียกว่าสามมิติ ทุกคนช่างไอดอลทุกคนถามมาว่าเอ๊ะสามมิติมันคืออะไรอาจารย์วะ อาจารย์ก็บอกว่าสามมิติคือขาวนวลดำกลมกลืนพอเราวางหวีเสร็จเราก็เอาตัวนี้มา โทษนะครับ นี่ตัวปรับ 0.5 มาแล้วก็เปิดสวิตช์ แล้วก็ค่อยๆทำอย่างนี้ ทำให้มันเป็นสามมิติให้ได้นี่ สามมิติคือมีขาวนวลดำกลมกลืนขาวนวลดำกลมกลืน แล้วก็ปิดสวิตช์แล้วก็เอาตัวกรึบมา เบอร์ศูนย์อย่างนี้ครับ เบอร์ศูนย์เนี่ยตั้งฉากมุมคิ้วกับมุมหน้าผากเราก็เลื่อนหวีนิดนึงอย่างนี้ ให้มันเป็นเหลี่ยมสวยๆ แล้วก็ทำมุมมันนิดนึง วิธีทำมุมเราก็ดูนี่ระหว่างคิ้วหู คิ้วหูให้อยู่ในแนวเดียวกันปุ๊บ นี่แล้วก็ทำโค้ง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  โค้งให้มันสวยๆอย่างนี้ นี่พอโค้งสวยเสร็จ โค้งสวยเสร็จแล้วก็มบฝั่งนู้นมันมีเส้นด้วยเขาบอกให้เอาเส้นเหมือนกันทั้งสองข้างใช่ไหม
ครับ
เอาเส้นเหมือนกันทั้งสองข้างแล้ว ก็วางเส้นแรกก่อนเส้นแรกก็ดูมุม ดูองศาว่าเอาขนาดนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ให้ยาวไปนิดนึง นี่อย่างนี้แล้วก็เอาอันนึงสั้นกว่านิดนึงก็เอามุมขนาดนี้ นี่เขาเรียกเขาเอาเส้น เราก็ทำให้เขาอย่างนี้แหละครับวิธีทำก็คือ มองกรอบสี่เหลี่ยมให้ได้แล้วก็ทำมุมไปให้ได้กรอบแล้วก็เอาเส้นนี้สั้นนิดนึง ครับแล้วก็ใช้มีดโกน อย่างนี้ ดูนะครับใช้มีดโกนกันตามรอยเดิมอย่างนี้ กิ๊ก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 อย่างนี้เนี่ย คือต้องดิ้นมีดโกนเนี่ยขยัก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  หรือก็ดิ้นทางซ้ายทางขวาได้หมดขยัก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  ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันดิ้นมีดโกนนิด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 แล้วก็ดึงเหลี่ยมให้ได้ฉากตรงนี้ วิธีการดึงเหลี่ยม จัดมุมให้มันเข้าฉากของมัน ด้านคูณด้านคูณสารคูณสูงหรือว่าสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมอะไรก็คิดเอาเหมือนตอนเราเรียนม.3 แหละครับ กว้างคูณยาวคูณฐานคูณสูงด้านคูณด้านคูณมันก็จะเป็นสามเหลี่ยมพอดีมันก็จะได้ฉากของมัน หัวคนเราเนี่ยมันเป็นหัวกลมแต่เราใส่ฉากแล้วมันจะพอดี อันนี้ฝั่งซ้ายนะครับผมทำให้ดูหน่อย ฝั่งขวาผมจะถ่ายตั้งฝั่งซ้ายผมจะถ่ายนอน กล้องผมขยับไม่ได้ผมทำเองถ่ายเองขอบคุณครับสวัสดีครับคูณยาวคูณฐานคูณสูงด้านคูณด้านคูณมันก็จะเป็นสามเหลี่ยมพอดีมันก็จะได้ฉากของมัน หัวคนเราเนี่ยมันเป็นหัวกลมแต่เราใส่ฉากแล้วมันจะพอดี อันนี้ฝั่งซ้ายนะ